กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ้าไฮ้ ฮ้าไฮ้
สวัสดีครับ ว่างเว้นจากการออกกำลังกาย เราก็มาพูดคุยกันในเรื่องกีฬาเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนักตบสาวไทยนะครับ หลังจากทางสมาคม volleyball ออกมาประกาศแล้วว่าจะคว้าแชมป์ ในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์นะครับ แนนทัดดาวและเพียวอัจฉราพรได้พักก่อนนะครับ รายการนี้ไม่ได้ลงแข่งให้ร่างกายพร้อมถึงขีดสุดมากกว่านี้นะครับ และรายการนี้ทางสมาคมจะเอาชุดใหญ่นะครับลงแข่งด้วยเหตุที่ว่านักตบสาวไทยเพิ่งแข่งจบรายการ AVC มาใหม่ๆ ก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากกองเชียร์ออนไลน์แห่งประเทศไทย ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้พักนักกีฬาตัวหลักไว้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยล้ามาก เพราะว่าในปลายเดือนกันยายนนี้จะมีรายการที่ใหญ่รออยู่นะครับ ก็คือรายการชิงแชมป์โลกนั่นเอง
ชิงแชมป์โลกมันเป็น Olympic pathway
นั่นแหละครับผู้ชม ชิงแชมป์โลกแต้มมันใหญ่ คะแนนมันเยอะ อย่างโค้ชออสหรือว่าโค้ชด่วนและทางสมาคมก็บอกไว้เสมอนะครับว่าจะโฟกัสไปที่รายการชิงแชมป์โลก
เราคาดหวังไว้ว่า อยากจะอยู่อันดับ 10 นะครับ หรือเลขตัวเดียวให้ได้
ท่านผู้ชมครับ ถ้าเรานึกมองย้อนให้ดี กีฬา volleyball นะครับ เป็นกีฬาประเภททีมของไทยไม่กี่ประเภทนะครับที่ไปไกลถึงระดับโลก และในตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 14 ของโลก และถ้าพูดถึงในระดับอาเซียน เราได้ก้าวข้ามผ่านมาแล้วนะครับ คณะบริหารของสมาคม volleyball แห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ไก่ปูหมูแมว เขามีฝีมือนะครับ ถึงได้พาทีมเข้าไปสู่ระดับโลกแล้ว และในรายการ VNL เราก็ได้มีรายการซีเกมมารองรับนะครับก่อนแข่ง และก็เช่นเดียวกัน ก่อนชิงแชมป์โลก เราก็มีรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์มารองรับเช่นเดียวกัน การที่มีเบี้ยน้อยหอยน้อย มันจะทำให้ไปถึงระดับโลกนั้น มันก็ยากนะครับ การแข่งขันกีฬาเราก็ต้องแข่งให้คนดู ดังนั้นมันก็ต้องมีผู้สนับสนุนนะครับ มันจึงมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง รายการนี้ก็ต้องมีชุดใหญ่ลงบ้างนะครับ เพื่อเรียกเรตติ้งคนดู ในความคิดเห็นของกองเชียร์นะครับคำว่าให้นักกีฬาพักบ้างเนี่ยมันออกมาในแนวไหนครับ นอนเปลดูหนังฟังเพลง ประมาณนี้หรือเปล่า ก็เข้าใจนะครับว่ากองเชียร์นะเป็นห่วง กลัวจะได้รับการบาดเจ็บหรือเกิดการอ่อนล้าจากการแข่งขันใน รายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้
ก็ได้ต่อกับทีมเซอร์เบียไว้ให้แล้วนะว่าเราจะไปซ้อมที่เซอร์เบียก่อนที่ไปแข่งชิงแชมป์โลก
นั่นไง จบจากรายการอาเซียนกลางปีต้องไปซ้อมกับทีมเซอร์เบียอีกนะแน่นอนหรือยังครับท่าน
แล้วก็เซอร์เบียก็ยินดีที่จะรับ
เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมได้มีการวางแผนไว้หมดแล้วนะครับนอกจากการบริหารแล้วก็ยังมีทีมวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเพื่อช่วยดูในเรื่องสมรรถภาพของนักกีฬาให้รู้ถึงความฟิตความพร้อมและยังได้มีการฟื้นฟูด้วยนะครับ เคยเห็นไอ้ตู้กลมๆไหมครับเวลานักกีฬาเขาจะฟื้นฟูก็เอาจับไปแช่แข็งออกมาก็จะสดร่างกายฟื้นไวพร้อมแข่งอยู่เสมอส่วนเรากองเชียร์ไม่มีหลักการใช้ไสยศาสตร์ทางการกีฬาวิเคราะห์ ใช้ความรู้สึกล้วนๆมันก็อาจจะไม่ตรงกับทางสมาคมเขาได้วางแผนไว้คงเป็นเพราะรายการ VNL นักตบสาวไทยทำผลงานไว้ได้ดีมากเลยทำให้กองเชียร์เราหลง ไม่หลงเฉพาะกองเชียร์ไทยนะครับท่านผู้ชม ทั่วโลกต่างเขาก็ยอมรับแล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยสำหรับ เจเนเรชันใหม่นะครับของนักตบสาวไทยเรา น้องชัชชุออนนะครับสาวแกร่งแห่ง ทีมนักตบสาวไทย ไม่ต้องพักนะครับไม่ต้องหยุดต้องหย่อนกันเลยทีเดียว การซ้อมกันให้เข้าขานะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะครับสำหรับกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมการลงซ้อมกันเองกับการซ้อมกับทีมชาติอื่นนะครับมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไปและเห็นว่านะครับในรายการนี้จะเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้แสดงฝีมือกันด้วยนะครับ ดาวรุ่งน้องใหม่อย่างน้องแนนทัดดาวนะครับก็ช่วยเร่งฟื้นตัวกันหน่อยนะครับเพื่อจะไปเจอกันในรายการชิงแชมป์โลก แต่ที่เห็นพ้องต้องกันเป็นอย่างมากเลยนะครับในโลกคอมเมนต์สำหรับ กองเชียร์ออนไลน์แห่งประเทศไทยนะครับก็คือน้องชัชชุออนนะครับ ควร save น้องไว้หน่อยก็ดีนะครับ การที่ทางทีมโค้ชนะครับโฟกัสไปที่รายการชิงแชมป์โลกก็เพื่อจะเป็นบันไดนะครับก้าวไปสู่ การแข่งขันในโอลิมปิก ก็ต้องมาวัดฝีมือกันหน่อยนะครับงานนี้ ท่านผู้ชมจำเหตุการณ์คัดเลือกฟุตบอลโลกได้ไหมครับที่ผ่านมา ทางสมาคมฟุตบอลนะครับก็ได้เรียกตัวนะครับ ลูกครึ่งนักเตะลูกครึ่งนะครับเรียกมารวมตัวกัน ไม่ต้องส่งไม่ต้องซ้อมกันแล้วครับไปอุ่นเครื่อง ที่หน้างานแล้วก็แข่งเลย ต่อให้เรานะครับมีดาวรุ่งหรือว่า คนเก่งสักแค่ไหนนะครับถ้าไม่ได้ซ้อมกันให้เป็นระบบ เล่นไม่ได้ตามเทคนิคที่วางไว้จากดาวรุ่งนะครับก็จะร่วงไม่เป็นท่าได้เหมือนกัน แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าทีมชาติอื่นณตอนนี้เขาทำอะไรกันเขาไม่ได้พักอย่างแน่นอนเขาต้องซุ่มซ้อมเพื่อวางเทคนิคไว้แข่งขันในชิงแชมป์โลกเหมือนกัน และดูเหมือนช่วงนี้ฟอร์มการเล่นของนักกีฬาทีมสาวไทยของเรายังไม่ปล่อยเต็มที่นะครับกลัวทีมอื่นจะมาส่องมาสเกานั่นเอง มันเป็นกลลับลวงพรางที่ทางเรานะครับได้ซ่อนไม้เด็ดไว้ อย่างน้องเพียวแล้วก็น้องแนนทัดดาวนะครับ ก็จะเป็นไพ่ลึกลับอีก2ใบที่เรายังไม่ได้เปิดเผยขึ้นมา เอาไว้ไปหงายในรายการชิงแชมป์โลกสำหรับสาวไทยเล่นคราวไหนก็สนุกคราวนั้น ติดตามเชียร์กันต่อไป สาวไทยไอดอลแห่งอาเซียนสำหรับคลิปนี้ซุ้มเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากเป็นหวัด ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่อง กีฬาๆเป็นยาวิเศษ 5 ให้ 5 ให้ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ